ขยับไปเรื่อยๆจ้าครับมาทั้งหมด
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแม่นุ่นที่ไปเกลือเข้ามาเอ้า
นี่แม่ยายนุ่นใจบุญ มาเจียเข่าหมาปลา
มาหลงเนาะพี่น้อง
เฮ็ดมาเป็นหมอพุ่น เจอหมาออกลูกน้ำปลาก็สิข้าเกียมัน กะละมังบักไง
เอาใส่กะละมังพี่ละพี่น้อง
มันอยู่จักโตด้วยมื้อนี่
มาเด้อพี่น้อง
ปกติมีสองโต
มา ป่ามาพี่น้องที่บ้านเกลือมาที่ตรงนั้น เอาไว้
มันไม่ต้องไว้หรอกมันออกมากินเองดอกมันหิวไว้ข้างๆมันเลย พอเขาไปปั๊บไอเรียนออกมากินหมามันหิวเข่าอยู่แล้ว มันอยู่บ่แล้วมันหอบลูกนี้แล้วบ่
เอามันจะไปใส่แล้วพ่อ
นั่นตัว มันมีแห้ง เอาขนมเอาเขามาเกียนมาว่ามันมีแห้งมันเลยหลักหนีเลย เขาบอก
โอ้ยพี่น้อง
ไปเบิ่งกองฟางเด้อ งานกองฟางมาทำเด้อ มันทอนมัน
เอา มันฮ้อนบ่เฮาอยู่ดิฮะ
อืม
ไปใส่ละล่ะเอ้ยมาเที่ยวเขามาสิกินไปแล้ว
เห็น
ฮะ มันไม่ได้ฟังเหรอวะ
บอกว่าเห็นที่กองเฟืองบน เห็นคนเห็นมันมันเลยย่านเอาคนเอาลูกมัน
โอ้กูเที่ยวเขามาเกลือมึงสิ ไปทางไหนแล้วเนาะบัดนี้ เอามันง่ายไปใส่ด้วย มันง่ายไปใส่อะ
เบิ่งฟังเสียงห้องอีน้ำมูของเปียงมาทำบ่
เอาแม่น้ำอีหยังกันนี่
น้ำแล้วเปิดเลยเหมือนมือละว่าน น้ำพระราเซล
มันง่ายหนีไปทางไหนแล้ววะ
น้ำหาแม่หมาแม่ลูกอ่อน มันหาลูกง่ายหนีอะไรดู
เบิ่งหาแค่คนนั่นมันจะก็ได้
ยังมันไปจับลูกมันไม่ได้หมาป่า ก็ใช่อะไรกันเนี่ย เบิกเลิกมันนั่น เลิกผ่าดำหมอดูลองมา
มันก็เห็นคนอยู่วะนี่นะมึง
ก็เลยออก ไม่ให้คนให้ธรรมชาติตัว บ่เห็น
เอามันเอาไปทางไหนไว้วาเถอะวะ <laughs> เข้าหม้อบักไงแบบนี้โอ้ยเสียพอใหญ่ลิ้นกิน
เราขึ้นต้มไม้หมาอย่างดี หมาป่า
เว้ย ฟังดูหูดี
ยังมาห้องมาไหนดอกน้ำตัวยังไม่ใหญ่ นี่นี่นี่เห็นบ่ไอ้นุ่นเนี่ย
แต่
ว่าในเปียกบ่แม่นบ่ ใครเอาให้ขวดบ่แม่น
โอ้ขปวดมือเอาเปลี่ยนกันหิวด้วย
บ่มีดอก อ่ะ บ่มีดอกมันลักหนี้แล้ว
โอ้พี่น้องเลย กระมังกับหมอเข่า จับเอาดูพ่อใหญ่มาจับเอาดูเจ้าน่ะ
ไม่ได้เกี่ยวมันกะ บ้านเขาให้ปลากินก็จะให้ปลาประทันอยู่
โอ้ยโอ้ยเจ้าก็พาลูกไปซะเนาะล่ะเว้ย จักเนาะ
อ๋อคนมาสวนมัน อ๋อคนสวนมันที่ละมา คนสวนมันพาลูกนี้เลย
โอ้ยหิวกะละมังกะหมอเข่า พี่น้องเอ้ยพุ่น ฮะ บ่เห็นนะเอ้ย โอ้ยโอ้ย จักมันสิไปอยู่สร้างในบ้านเนี่ย ก็มันเวียนมาทางข้างนี้เด้พ่อใหญ่ นี่นะแก่นี่นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันก็ฮ้อนคือว่าหั่นล่ะเนาะ นี่เด้พี่น้องเมื่อนั้นแม่นุ่น มาเห็นอยู่นี่ล่ะนี่เด้ นี่เด้ถ้ำเงาะ ออกอยู่นี่ล่ะพี่น้องนี่เด้อยู่ในถ้ำนี่